จะเยอะมากกินปีได้
เฮ้ย หมดแล้ว กินทั้งสียัง
เยอะสิ โนเมตัวเอาชิ้นนี้ได้ไหม
ชิ้นไหน
ที่ไม่หั่น
อันนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ย
เอาได้
<laughs>
ดูทุกคน
ทำให้ทุกคนหิวอีก
น้ำไหล
ทุกคนนำได้เลยนะ ทุกคนนำได้เลยนะ
ใช่
โอเคเอานี้ไว้ให้สองอันเนี่ยนี่สองชิ้นตรงนี้นี่
ขอบคุณครับ
ต้องเลี้ยงมันร้อน <laughs> สองชิ้นเลยเหรอ สองชิ้นจริงๆเหรอ
อืม อืม
เลี้ยงทำไมผมยังมาจาก บ่ฮู้ว่ารสชาติเป็นจังไดคือกันบ่ได้ซิมจ้ะ กูหมู กินข้าวไปโรงเรียน ไปฝึกงาน <laughs> โอ้ยพี่น้อง เอาจักรยานออก เป็นไง ว่าจะปั่นไปฝึกงาน
ไม่ใช่หมายเยอะ
หิมะเยอะมากก็ยังไม่มาโกยอ่ะแล้วทีนี้มันจะปั่นยากไง ก็เลย เดี๋ยวแม่เดินไปส่งแป๊บเดียว เนาะเดินไปเอาเพราะว่าปั่นจักรยานแล้วมันยากไป ก็คือห่างมันอยู่ไกลบ้านนะจะไกลบ้านมากเลยอยากไปตอนไหนก็ไปจะห่างนะ หาซื้ออิหยังก็ไปห่างนี่ก็ มันไกลบ้านนะจ๊ะ บ่ต้องเดือดร้อนรถมงรถเมล์บ่ต้องเดือดร้อนให้ มีคนคงคนขับหยังดอกจ้ะย่างลัดทงไปเลยจ้ะ แหละ ตอนแรกว่าสิปั่นฉันแล้วจ้ะ เอาจักรยานออกมาสองคันนี่แม่ก็สิได้ไปออกกำลังกายนำ หิมะตกอย่างคักเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะเดี๋ยวสิย่างไปส่งแมทธิวน้ำย่างไปเป็นหมู่แมทธิว ไปห้างจ้ะนั่นน่ะเอากินลูก ก็เลยต้องตื่นเร็วไงเดินมันก็จะช้ากว่าปั่นจักรยานไงก็เลยปลุกแมทธิวตื่นเร็วกว่าที่ตั้งนาฬิกาไว้ เนาะ
อืม
ไปจะได้ไปอาบน้ำ นี่ทุกคน เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนแมทธิวที่ทำงาน เดินดีๆลูกรองเท้าไม่ได้ ฮะเล่นนะ ไม่ได้ใส่รองเท้า winter มาเดินดีๆเห็นไหมนะลื่นแล้ว เล่นนะเนี่ย <laughs> อดปั่นจักรยาน <laughs> หิมะเมษา <laughs> หนาวไหม
หนาวสิ
เหรอ มันจะตกทั้งอาทิตย์อ่ะหิมะเนี่ย
อืม
แต่มันก็ตกมาอีก แต่ถ้ามันไม่ลมมันไม่เป็นไรถ้าลมมานี่โอ้ยหนาวดีจัง
ใช่
ตอนถ่ายนี่คือ 7 นาฬิกาประมาณ 7 นาฬิกา30 35 36 นาทีนะทุกคน ดูลม ลมมามันหนาว ทางนี้ลูกทางนี้มันออกไม่ได้ ละเอียดมาก ไปแหละ เขาทางหลัง เขาทางหลังบริษัท รถตักหิมะ ใหญ่ มานี่เลย วันนี้ลมแรงมากทุกคน ธรรมชาติยามเช้า หิมะเยอะมาก มันหนาวเพราะลมทุกคน ถ้าไม่มีลมเนี่ยก็ไม่หนาว มันพัดความเย็นมา เฮ้ย ปากแข็งเลย <laughs> แดดกำลังออก สวยงาม นี่คือเวลา 8 นาฬิกาทุกคน โอ้ยลม ลม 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 เดินทวนลม หนาว พอดีว่าเขามา ตักหิมะออกแล้ว ตะกี้ยังเต็มอยู่เลยหิมะ หิมะมันเยอะวันเนี้ย เขายังไม่มา ก็ใส่ไอ้รองเท้าหิมะไปก่อน เขายังไม่มาตักเลย โอเคโชคดี สอบก็ตั้งใจสอบ นะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งละ
ครึ่งหนังสือ
ครึ่งหนังสือ
ครับคณิตศาสตร์ รักแม่
รักนะ อเล็ก รักแล้วก็ตั้งใจเรียน
ครับ
ตั้งใจสอบ โอเคปะ อยากได้เกรดดีๆก็ต้องตั้งใจไป มันคืออะไร
ว้าว หมูแดงทุกคน
มันคือหมูแดง Opp og ned så forskjellig หมูแดงจ้า วันนี้จะทำอะไรนะแม่ แม่ทำอะไร
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง เมนูก็วนเวียนกันไปทุกคน ในแต่ละอาทิตย์
แม่จูต้องชิมหมูแดง
จะมาชิมหมูแดงหรือ
ได้หลายชิ้นอยู่ทุกคน
ก็ให้กินให้อิ่มแล้วเนาะ มันน่ากินอยู่ มันช่ำๆ ช่ำๆไปเลย
ใช่ลีเดอร์
แมทธิวเอ้ยลูก
เหมือนไก่เลย
เอ๊ะ มันไก่ยังไงเนาะ มันเป็นหมูเนาะ
ใช่
มันเป็นหมูมันสิคือไก่อยู่ป่ะ คักแน่สันเดียว เป็นตาแซ่บเนาะแม่
เป็นตาแซ่บเนาะ ไม่จะเอาชิ้นใหญ่ตรงนู้นไหม
ชิ้นใหญ่ตรงนี้เหรอ
เอาได้ครับ <laughs>
เหรอ ต้องทำชิ้นใหญ่ๆเหรอ เอาแค่นี้เลยเหรอ
ครับ
โอเค เอาวางไว้ให้ตรงนี้เด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
เอาอีกหนึ่งชิ้น ตรงนี้เป็นมันนะ แต่แซ่บเนาะ ดู
ใช่ ได้เยอะมากกิน1 ปีได้
เอ้ย บ่เหลือดอก กิน 1 ปีอีหยัง
เหลือสิ โนแมทธิวเอาชิ้นนี้ได้ไหม
ชิ้นไหน
ที่แม่หั่น
อันนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ย
เอาได้ ดูทุกคน
ทำให้ทุกคนหิวอีกแก
น้ำไหลๆ
ทุกคนน้ำไหลๆนะ เม็ด ทุกคนน้ำไหลๆเลยเหรอ
ใช่
โอเคเอานี้ไว้ให้2 อันเนี่ยนี่2 ชิ้นตรงนี้นี่
ขอบคุณครับ
ให้เพิ่นซิมก่อนโอ้ยพี่น้อง ไม่ต้องดม ไม่ต้องเลีย <laughs> มันร้อน <laughs> 2 ชิ้นเลยเหรอ เออ2 ชิ้นจริงๆเหรอ
อืม อืม
<laughs> เลียทำไม <laughs> โอ้ยมันหอนเนาะ อย่าทำหูดังผึ่ง เออ เป็นจะได้ เอาจานออกมาใส่ให้แม่เดี๋ยวเอาจาน ตลาดเกนโซนาเด เอียนอีมิตัน โอ้เดนโฟสตูร์ เอียนอีมิตันเสียอเล็กมาพอดี
น้องมาพอดี อีกหนึ่งดีมาก
โอ้โหน่ากิน ใส่อะไรนั่นนะ
ลูกชิ้น ว้า
ลูกชิ้นหมดอีกแล้ว
ว้า
มันเป็นลูกชิ้นหมูทุกคน ต้องบอกมันลูกชิ้นหมู
เอ้ยดูอันนู้นให้แม่หน่อยสิเปิดฝาหม้อไว้
Hvor er det så vanskelig, mann?
มันหวันสกรีตรงไหนล่ะ เทเข้าไป1 ชั่วโมงจะได้กินบ่นี่
อือฮึ
บอ
จะได้กินบ่
อย่างเงี้ยเอาซองได้แล้วก็อันนี้ให้ลึก
อันนี้จะใช้เส้นบ่
เดี๋ยวแม่จะใส่ ลูกชิ้นหมูเราก็ได้
ว้า
เดี๋ยวจับอันนี้ไปให้แม่ โอ้ย ฮอนฮอนฮอน แอด โอ้ เส้นผมบอก
โอ้นี่มีแบบด้วย
แล้วก็มียาแดดได้สิก็
เอ๊ะ
อุตันมดไง
แม่เวียนหัว
เวียนหัวสิ
แต่เป็นเล็กใช่ไหม
จ้าทุกคนวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเนาะจ้าง่ายๆเลยเครื่องปรุงอีหยังก็ตามสะดวกเลยจ้าทุกคนจ้านั่น <laughs> มีกระเทียมเจียวกากหมู
ครับ
กะเส้นแบ่งเรียบร้อยจ้าตอนนี้สิใส่ผักเนาะจ้าทุกคน ผักกะหล่ำจ้ะ
ผักกะหล่ำต้ม
ลวก
ลวก
แล้วผักอีกตรงไหน
อย่างนี้ นี่ของอเล็ก
เหรอ
อือฮึ
ของอเล็กเหรอเนี่ย เอาหมูเยอะบ่
อย่างนี้ครับ
5 ชิ้นเหรอ
ครับ
จริงเหรอ
เอาหนึ่งอีกได้สิ นี่อย่างนี้
แมทธิวเอาเยอะไหมครับ
เอาเยอะสิ
เยอะแค่ไหน
อยากแค่ไหนกี่ชิ้น
สี่หรือห้า
อย่างนี้
พอแล้ว
โอเค ป๊าป๊า
Yeah, keep on going.
โอ้โห
More. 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 Enough, I think.
5 ชิ้น
Yeah.
ของนี่แม่เอากี่ชิ้น
เอากี่ชิ้นก็เอา เยอะน้อยก็แล้วแต่ ความชอบ ก็ประมาณกันนั่นแหละอ่ะ อันนี้ของใคร
น่าเขียบ
มีลูกชิ้นด้วยนะเอากี่ลูก
สี่
4 ลูก
ครับ
เนี่ยครับ ชิ้นนะ
See.
ลูกชิ้น
โอเคครับ น้ำไหลๆ อย่างนี้ขอบคุณครับ โอ้ น่ารักมาก
เอาลูกชิ้น อีกหนึ่งลูกได้บอ
ได้ครับเอาอีกสามได้
อันนี้เป็นต้มยำจ้ะของข่อย ต้มยำเนาะจ้ะ บ่ฮู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดคือกันบ่ได้ซิมจ้ะ โอ้ยทักทายกันนะจ้ะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวหมูแดงจ้า
สวัสดีครับทุกคนอเล็กมาแล้ว
สบายดีสปูสคสบายไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
ไปกินข้าวแลงจ้ะทุกคน เอาเลยปรุงเครื่องเลยลูก ปรุงเลย
Can you start?
ใช่
เอ้ย
ตามชอบเลย ปรุงแบบไหนก็เอา
ตามชอบ ปรุง
ยกมาปรุงดูนี่จ้ะ นั่นล่ะ เฮ้ย มือหาแต่กับข้าวกับน้ำพี่น้องจ้า จักสิกินหยังมือ
อุ้ย
อะไร
Förstår min egen sked.
เอาของตัวเองไงลูก
ของเอง เฮ้กากหมู
กากหมูก็เอา
Ja, man kan du ha på så? Nej.
โอ้โห วางพ่อวาง เอาเท่าไหร่
I take, give me one. I can take one.
สองช้อนก็เยอะไปแล้วนะ
อือหือ
สำหรับกระเทียมเจียวอ่ะ
เออ คิดว่าผมมีหมดทุกอย่างไม่ใช่ พริกไทยแต่ว่าน้ำปลาไม่เอา
Lite namnplats.
น้ำปลาไม่เอา
อืม
อเล็กไม่ชอบน้ำปลา
ไม่ชอบน้ำปลาแล้วก็ไม่ชอบกลิ่นน้ำปลา
กลิ่นของน้ำปลา
Får jag byta bara liksom?
มันเหม็นน่ะ
อุ้ย คนไป
คนเลย ในของป้าป๋า กระเทียมเจียว2ช้อนโต๊ะ
คนคนคน
กินเยอะๆใช้พลังงานเยอะ หมูแดงถ้าไม่พอก็เอาอีกได้ครับ
อือหือ เอาอะไรก่อน
Jag har ätit.
ไหม เอาอะไรก่อน
Jag spisa.
เหรอ
เอาเส้น
Du har redan ätit sen.
โอ้สรุปอร่อย
อืม ใช้น้ำซุปสำเร็จรูปนะทุกคน
อืม แต่มันแซ่บนะ
อืม ใช้น้ำซุปสำเร็จรูป
อือหือ
ก็เหมือนที่แม่ซื้อมาม่า เย็นตาโฟมาแล้วอเล็กไม่กินเหมือนกัน
อืม
มาม่าเย็นตาโฟอ่ะ
อือหือ
ให้ชิมแล้วบอกว่าไม่อร่อยอ่ะ เหมือนกัน ไอ้สีชมพูอ่ะ
เข้าใจ โอ้จำได้ปะอยู่ที่เมืองไทยเราจะกินอาหารเช้าข้าวเหนียวไก่ทอดใช่ไหม
อืม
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 ข้าวเหนียว หมูย่าง
อือหือ
อร่อยใช่ไหมอืม
อร่อยมาก
หมูย่างเหรอข้าวเหนียว
แล้วก็น้องชอบกินอะไรเมืองไทย น้องชอบกินอะไร
ก็เหมือนกันกินเหมือนกัน
ข้าวต้ม
อืม
ใช่ข้าวต้ม กินเยอะมาก
อืม
กี่ถ้วย
ถ้าไปรีสอร์ทอันนั้น
กินหมดสามถ้วยคนเดียว
อืม แซ่บ
แซ่บแซ่บ วันนี้โรงเรียนต้องกินอาหารกันเยอะมาก เต็มจานอย่างนี้
อืม
แล้วก็ทำซอสหิวข้าว
อืม ทำสอบ ทำได้ไหม
มันยาก
มันยาก
ยากมาก
ทำเสร็จไหม
ครับ
มันหกใส่เสื้อเห็นไหมนะกินดีๆ
อือฮึ ทำเสร็จแต่ว่ายาก
ทำเสร็จยากแล้วคิดว่าทำได้หรือเปล่า
อืม
ทำงานเป็นไงบ้างอะ
Fick jag istället.
ทำงานกับ Vuxen ไม่ใช่อะไร
ทำงานกับผู้ใหญ่ทำงานกับคนที่เขาทำงานก่อนอยู่แล้ว
ครับ มันสนุกมาก
ทำงานกับพนักงาน
มันสนุกมาก
สนุกมาก
อืม
วันนี้ทำไมถึงกลับเร็ว
มี
เพราะว่า ไม่มีอะไรทำมันจะทำเสร็จแล้ว
ทำหน้าที่ของแมทธิวเสร็จแล้วก็ให้กลับเหรอ
อืม
จริงๆมีเยอะต้องทำอีก ถ้าเซตกับหนึ่งไปอีกได้
ไม่หัวหน้าเขาให้กลับ
โอเค
บอก แมทธิวบอกว่า ผมทำเสร็จแล้วหัวหน้าว่าไงนะ
กลับบ้านได้
กลับบ้านได้
อืม
ก็หน้าที่เขาเสร็จแล้ว ก็ให้กลับบ้าน
มีใครบอกมาถาม ทำอะไร ทำอะไรอยู่ที่ไหน
มีลูกค้ามาถามหรือเปล่า
Kom någon och frågade var någonting dag?
อืม
มีคนมาถาม แมทธิวว่าไง
Pannkaka.
วันนี้มันถึงมารู้อะไรเลย
วันนี้มา <laughs> ตอบเข้าไปอย่างนั้นเหรอ
มันจะต้องไปทำ
คนที่เขาทำงาน
andra
Vad var det någonstans då?
Färsk.
Va?
Färsk.
Frukt? Eller vad sa du?
Färsk.
Ja.
คิดว่าตัวเองทำงานดีบอ
ครับ เก่งมาก
ทำงานที่ไหน
Färsk.
ฮะ
Färskvaror.
ฮันบิดไตดอก
อ๋อ อันนี้ไม่ทำงานที่ทุกแห่ง
ไม่ทำงานที่ตู้แข็งวันนี้
ผมทำงานที่ พักผลไม้
แม่ไปเดินหาแมทธิวหาไม่เจอ เดินเข้าอีก้าไป2 รอบ แม่หาแมทธิวไม่เจอ
เพราะว่าแม่มาตอนแมทธิวกินข้าวเที่ยง
โอ้ไหนดี
แม่ว่าจะไปดูแมทธิวทำงานหน่อย ไปไม่ถูกจังหวะ แมทธิวพักเที่ยง
แมทธิวรอแม่แล้วก็แม่ไม่มาแล้วตอนแมทธิวไปกินข้าวแม่มา
No.
แม่ต้องมาพรุ่งนี้
แม่ต้องไปพรุ่งนี้ครับไม่ใช่แม่ต้องมาครับแม่ต้องไปพรุ่งนี้
ถ้าแม่ไม่ไปก็ แม่น่ารักสิ
แล้วก็ วันนี้แม่ไปส่งน้องใช่ไหม แล้วก็ผมเดินในบอกนะ
ผมตื่น
ตื่น
ผมตื่น
ผมตื่นเอาว้าวได้ยินป่ะทุกคนผมเตือนนายมาใช่เดือผมตื่น
ตื่น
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 ตื่น ครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นแม่
ไม่เห็นแม่แล้วทำไง
ตกใจมาก
ตกใจ
แล้วก็ผมเรียก
เรียกหาแม่ทั่วบ้านเลย
ไม่มีใคร ผมไปห้องนอนแม่ไปโซฟาแล้วก็ไปห้องน้ำแล้วก็ไปห้องครัวไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็โทรหาแม่แล้วก็แม่ไม่ได้ตอบ
ไม่เห็น ไม่เห็นแม่ แม่ไม่รับไม่ใช่ไม่ได้ตอบครับแม่ไม่รับสาย
อือฮึ อือฮึ ผมตกใจมาก
ตื่นมา
อือฮึ
ก็แม่บอกแล้วเมื่อวานว่าแม่จะปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วก็ไปส่งน้องแต่พอดีเมื่อเช้าน่ะมันปั่นไม่ได้ก็เลยต้องเดินไปเป็นเพื่อนน้องที่ทำงาน แล้วอเล็กยังนอนอยู่ทุกคน เสร็จแล้วตัวเองตื่นน่ะตัวเองน่าจะจำว่าแม่กับไปกับน้องเอาตื่นตกใจ
อืมฮึ
หาแม่ไม่เจอโทรหา
เพราะว่าไม่มีไฟมันปิดหมด
ไฟก็ปิดหมดสิ
อืม มันก็ไม่ได้ยิน Data ด้วยคอมพิวเตอร์
อืม
ตกใจมาก
ตกใจมากอืม
Man kan få papir.
เฮ็ดอีหยังล่ะใครเฮ็ดอีหยังใครทำอะไรโอ้ fuck off <laughs> แม่ไม่ได้ด่านะแม่อ่าน <laughs> ทำอะไรอ่ะ
ห่อข้าว
ห่อข้าว อ๋อทำห่อข้าว
นี่ของอาเคียบ
เหรอ
อีหลีเด้อ ใส่อีกได้
ใส่ได้ครับ
แค่นี้ก่อน
เหรอ อันนั้นของใคร
ของพ่อ
ของพ่อเหรอ
ครับ
ทำให้พ่อด้วยเหรอ
ครับ
อืม
พ่อเอาอีกได้
พ่ออีกได้ มันเยอะไปก็ไม่ต้องเอาหมดครับลูกเพราะว่าถ้ามันเยอะไปก็ไม่เป็นไรทิ้งมันไว้ โอ้โห <laughs> เอาหมดเลยเอาหมดจริงๆเหรอ
ครับ
เหรอ
ครับ
อือฮึ เดี๋ยวไล่อะไรอันนี้เป็นอะไร
ลูกชิ้นไก่
เหรอ
ที่ชอบ
ใช่ชอบลูกชิ้นไก่
กินเลย
ยกก็ได้นี่ครับยกกระทะไป
อันนี้เอาให้พ่อ
อืม
แค่จะเทบอ
เทได้ครับ อืมโอ้โห ได้หนึ่งมื้อเนาะสองคน
ครับ
อืม